โย
รู้หรือยัง
วัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเด็กวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนแล้วเวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก
รู้หรือยัง รู้หรือยัง
ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่
รู้หรือยัง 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 รู้อะไร
นี่คือธาตุทอง
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมให้บริการปรึกษากฎหมายฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่จำกัดเวลา สอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เก้า ในวันและเวลาราชการ หรือเพจ Facebook สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมหรือ ไลน์ โอ เอ เรามีแอดมินคอยตอบให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมาปรึกษากันนะคะ แล้วอย่าลืมมาปรึกษานะ
เนี่ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อดินได้เป็นสาวพวกกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยินกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แมตมอต้นมันคนดีแต่อยากมีสตรี